สวัสดีครับ นักเรียนโรงเรียนจารุวัฒน์เข้าสู่ แบบการสอนออนไลน์ของหมวดศึกษาพละศึกษานะครับ วันนี้ ครูโอมจะมาสอนเรื่องการ เคลื่อนไหว นะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการแบกของการวิ่ง การกระโดดอะไรก็ตามการเปิดประตูทุกอย่างเคลื่อนไหวหมดเลย แต่การเคลื่อนไหวหลักๆเนี่ยมันจะจำแนกเป็น3อย่างด้วยกันนะครับ คือการใช้แรงนะครับ การใช้แรงคือ การที่เราออกแรงกระทำกับวัตถุนะครับ แล้วก็การรับแรงคือแรงที่วัตถุมากระทำกับเรานะครับ เราจะผ่อนแรงยังไง รับแรงยังไง และความสมดุลครับ ความสมดุลของร่างกายนั่นเอง คือ balance ตัวนั่นเองนะครับ วันนี้ เราจะมีแบบฝึกอะไรหรือเราจะสอนอะไรนะเดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน แต่หัวข้อแรกที่เราจะสอนวันนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องการใช้แรงนะครับ การใช้แรงมีประโยชน์มากมายที่ใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนลองคิดซิว่าการใช้แรงเนี่ยในการเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นักเรียนจะคิดเหมือนครูหรือเปล่า ครูให้เวลาคิด5วินาที 4 3 2 1อ่ะคิดได้หรือยังครับ ถ้าคิดไม่ได้หรือคิดแล้วมีในใจแล้วใช่ไหมครับ งั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ที่ครูจะสอนเนี่ยนักเรียนเนี่ยคิดเหมือนกันหรือเปล่ากับคุณครูนะครับอ่ะตามไปเลยครับ ท่าแรกนะครับ เรามาดูถึงเรื่องของการใช้แรงนะครับคุณนึก
ครับผม
การใช้แรงเนี่ยวันนี้เราจะสาธิตในการตบหรือการตีนี่เองนะครับเราจะสาธิต
ครับผม
เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับการใช้แรงคือ
ใช่ครับเป็นกิจกรรมนี้นำไปสู่กีฬาวอลเลย์บอลนะฮะ
ใช่ครับ การใช้แรงคือการที่นำแรงของเราเนี่ย
ครับ
กระทำต่อวัตถุแล้วให้มันไปในทิศทางที่เราออกแรงนั้นๆนะครับ
ต่อวัตถุ ครับผมครับ
วันนี้เราใช้ลูกฟุตบอลเอ้ยไม่ใช่สิลูกวอลเลย์บอลใช่ครับคุณนึก
ลูกวอลเลย์บอลครับ ครับผมครับ
เราจะใช้ในการใช้แรงนะครับตบลูกวอลเลย์บอลเนี่ยลงพื้นนะครับ
ครับ
ดูซิว่า ครูที่มาสาธิตให้เราเนี่ยจะทำยังไงนะขั้นแรกนะครับ ให้ยืนแยกเท้านะครับยืนแยกเท้าเท่าหัวไหล่นะครับ
ครับผม
การออกกำลังกายเราต้องยืนแยกเท้านะครับไม่ใช่ครับเพื่อรักษาความสมดุล
เข้าหัวไหล่ครับผม ครับผม
นะครับ ท่าที่สองคือเอามือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยยื่นถือบอลแล้วยื่นออกมาข้างหน้าครับ
ไม่ถนัดครับผม บอลไว้ อ่า
ขั้นต่อไปเนี่ยให้ใช้มือข้างที่ถนัดเนี่ย ตบลูกบอลลงพื้นนะครับตบลงพื้นออกมาจากหัวไหล่เลยครับตบลงพื้นนะให้เด้งขึ้นมาแล้วก็รับบอลนะครับลองสาธิตดูครับ
ออกมาจากหัวไหล่เลยครับ ครับ
นี่เห็นไหมครับ
ทำไปเรื่อยๆเลยครับ
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเมื่อยนะฮะ
ครับไม่เกิดจากความชำนาญครับ
ใช่ครับจนเกิดความชำนาญนะครับ
แรกๆอาจจะโดนหน้าโดนตาเราเป็นเรื่องปกติครับเพราะเรายังไม่ถนัด
ใช่ครับ
ครับ
คุณนะครับ
ครับผม
เมื่อเราฝึกท่าที่1เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เราจะ ฝึกท่าที่2เพื่อนำเข้าสู่กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ
โอ้โหอันนี้จะได้เป็นทีมแล้วนะฮะ
โดยวิธีการตบนะครับ ตอนนี้เราจะใช้บอลแค่ลูกเดียวแล้วเราจับคู่
แค่ลูกเดียว
buddy นะครับถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะครับให้ชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับมาช่วยกันฝึกก็ได้หรือมาเล่นเป็นการออกกำลังกายและการ
บางคู่ การเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัว
ใช่ครับกิจกรรมในครอบครัวนะครับ
ครับผมครับ
เราจะยืนแยกกันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้ใช้ท่าเดิมเลยแต่เปลี่ยนจาก
ครับผม ทักษะเดิมเลย
ตบลงพื้นเนี่ยให้ตบไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อให้บอล
คำนวณทิศทาง
เด้งไปหาคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับลองดูครับ
ใช่ครับ ครับผม
นี่ครับคุณนึกนี่เห็นไหมครับ
ครับนี่ครับโอ้
อันนี้ถ้าเรารับไม่ดีเราจะโดนหน้าเราเองนะฮะเราต้อง
ครับผมต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ค่อยๆออกแรงให้เราถนัดก่อนครับ
ครับผมครับ ก็จะมีแรงมากแรงน้อยนะครับต้องจากผ่อนแรงนะฮะ
ใช่ครับ ถ้าแรงเยอะเนี่ยเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เรามาเราจะไม่พูดถึง
ใช่ครับใช่ไม่มีครับผมเราใช้แต่
ครับผม
M150 ครับ
นี่ครับเห็นไหมครับสาธิตควงเราครับนี่เห็นไหมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่าแรกเนี่ยเราฝึกกันมาแล้วใช่ไหมคุณนึก
ใช่ครับ
ต่อไปแบบฝึกที่2นะครับเขาเรียกว่าการรับแรง
การรับแรงของเรา
นะครับ วันนี้
เป็นยังไงครับคุณโอม
การรับแรงคือการ รับ แรงจากที่วัตถุพุ่งมากระทำหาเราครับคุณนึก
ครับผมเมื่อสักครู่นี้เราเอาแรงเราไปกระทำวัตถุ
ถ้า ใช่แต่ถ้าเรารับไม่ถูกวิธีเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับเพราะน่าจะมีวิธีรับที่ถูกวิธีนะครับคือการผ่อนแรง
ครับผม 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 ผ่อนแรงนั่นเองครับผม
ตามนะครับวิธีนี้วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับ เอาท่าแรกมา ประยุกต์ใช้กันเลยนะครับเรามีลูกวอลเลย์อยู่แล้วที่บ้านเด็กๆใช้ลูกบอลหรืออะไรก็ได้นะครับลูกนี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับ
เรามีลูกวอลเลย์อยู่แล้วเราจะส่งเป็นเขาเรียกนะ guideline นำไปสู่กีฬาวอลเลย์บอล
บอลวอลเลย์บอลครับผม
นะครับวันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับวิธีการทุ่ม นะครับ
ทุ่มบอลครับผม
ทุ่มบอลนะครับถ้าไม่มีลูกวอลเลย์หรือใช้ลูกบอลก็ได้ครูโอมว่าน่าจะมีกันทุกบ้าน
ครับ
นะครับการทุ่มบอลนะครับมีวิธียังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสาธิตของเรานะคุณนึกนะ
ครับผมครับ
ครับ
สองท่านเหมือนเดิม
คุณนะครับ
ครับผม
เรามาดูเทคนิคทักษะการทุ่มนะครับการทุ่มนี่
ครับผม
ที่ครูเชษกำลังทำให้ดูเขาเรียกว่าการทุ่มบอลสองมือเหนือศีรษะครับคุณนึก
ครับผมครับ
นะครับวิธีคือ ยืนตรงนะครับจับคู่กิจกรรมในครอบครัวแล้วครับเราสนับสนุนให้ครอบครัวมีกิจกรรมกัน
อ่า ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ
ใช่ครับ วิธีคือยืนแยกเท้าเหมือนเดิมครับ
ครับเข้าหัวไหล่เลย
ยกมือสองมือจับบอลขึ้นมาไว้หลังศีรษะครับแล้วก็ก้าวเท้าที่ถนัดไปข้างหน้านะครับ
ครับผม ครับผม
พร้อมกับเหวี่ยงตัวในการเคลื่องบอลไปข้างหน้าครับ
พร้อมกับ
นี่ <laughs> นะครับการทุ่มบอลนะคุณนึกเรา
ครับ
แต่ตอนนี้เราการทุ่มบอลก็คือการออกแรงชนิดหนึ่งการใช้แรงชนิดหนึ่งแต่วันนี้เราจะให้ดูสังเกตคนรับคุณนึก
ออกแรงใช่ใช่ครับ ครับผม
ว่าการรับแรงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เริ่มจากการยกบอลขึ้นเหนือศีรษะครับก้าวเท้าที่ถนัดไปข้างหน้านะครับแล้วก็เหวี่ยงบอลทุ่มเหนือศีรษะออกไปครับ นี่ดูสังเกตนะครับการรับแรงของครูสมชายนะครับ
ครับผม มีการผ่อนแรงด้วย
มีการผ่อนแรงมาด้วยครูเชษฐ์เห็นไหมครับผ่อนแรงดึงเข้าหาตัวนะครับก้าวเข้าไปแล้วทุ่มไปครับ
ครับผม
รับปุ๊บผ่อนแรงเข้าหาตัวเป็นการลดแรงกระทำนะครับไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีการผ่อนแรงจะเกิดยังไงขึ้นครับ ถ้าไม่มีการผ่อนแรงจะเกิดยังไงขึ้นครับ
ก็เหมือนเตะลูกบอลกระแทกกำแพงเลย
ใช่ครับดูครูสมชายครูสมชายจะไม่ผ่อนแรงให้เราดูนะครับ
ครับผมครับ
ไม่ผ่อนสิครับ
ครับ
ครูสมชายไม่ผ่อนแรงสิครับรับปุ๊บ
แข็งเลยครับแข็งเลย
นี่นะครับถ้าไม่ผ่อนแรงเนี่ยแรงที่มากระทำเนี่ยมันจะโดนร่างกายแล้วมันจะสะเทือนถึงข้อต่อของเรานะครับเขาเรียกว่าการ
ครับ ใช่ครับดูจากหน้าหนุ่มชายสั่นดิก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 เลยนะครับครับ
ใช่ครับมันจะเกิดการบาดเจ็บสะสมโดยเฉพาะบริเวณข้อศอกและหัวไหล่
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะฝึกนะครับใช้ได้กับทุกอย่างนะครับในการรับแรงนะครับ
ครับผม
ในการ ผ่อนนะครับในการวางของนะครับในการรับของจากของหนักๆนะครับคุณนึกนะครับอันนี้เราจะช่วยได้เพราะฉะนั้นเด็กๆฝึกนำไปฝึกนะครับผม
ครับผม ครับ ครับครูโอมครับวันนี้เรามีท่าอะไรนำเสนอครับครูโอมครับ
วันนี้เป็นแบบฝึกที่3นะครับคือความสมดุลนะครับประโยชน์ของความสมดุลเนี่ยคุณนึก
ครับผม ครับ
มันจะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่ด้านในเรานะครับหรือ
ครับ
core muscle เป็นกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับ
ครับ
ให้แข็งแรงขึ้นถ้าใครมีความสมดุลที่ดีเนี่ยการเคลื่อนไหวก็จะดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าความสมดุลเนี่ยมันจะมีการฝึกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู
ครับผม
วิทยากรของเรานะครับสองท่านด้วยกันเดี๋ยวเขาจะมาสาธิตให้เราดูว่ามียังไงบ้างครับ
อยู่กับสองท่านด้วยกันวันนี้นะครับ
คุณนะครับ
ครับผม
เราเจอวิทยากรแล้วครับครูวรวุฒิกับครู
ครับผม ครูเชษฐาครับผมอีกแล้วครับ
อีกแล้วครับท่าน
วันนี้มาเป็นทีมเลยนะครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาสาธิตความท่าของฝึกความสมดุลสองท่าด้วยกันนะครับ
คุณนึกถือว่าท่านเป็นท่ายากเลยครับสำหรับเด็กๆนะครับ
สำหรับท่าที่เป็น beginner เนี่ยจะเป็นครูเชษฐ์
ครับผม ครับผม
นะครับส่วนท่าที่มีความแข็งแรงขึ้นมาระดับหนึ่งหรือชวนคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วเห็นไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายกัน
ร่วมกันนะ
นะครับ
ครับ
ก็จะดูครูวรวุฒินะครับ
ครับผม
ถ้า beginner เนี่ย สาธิตนะครับทีละคนนะครับ ถ้า beginner เนี่ย ให้ครูเชษฐ์ยืนตัวตรงครับ
ยืนตัวตรงครับผม
ขาเท้าชิดครับเท้าชิดข้างนี้เท้าชิดครับ
เท้าชิดกัน เท้าชิดนะครับ
แล้วก็ยกเท้าไปด้านหลังครับพับเข่า
เท้าถนัดก็ได้ไม่ถนัดก็ได้
นี่ ได้ครับหรือทำสลับกันได้ยิ่งดีครับแล้วก็กางแขนออกครับ
ครับผมครับ ได้ครับได้ครับ ครับกางแขนออกครับ
กางแขนด้วยแล้วให้เอามือเริ่มจากมือขวาก่อนครับก้มมาแตะข้อเท้าที่ยืนอยู่ครับ
มือขวานะ ข้อเท้า
แล้วกลับไปยืนที่เดิมครับเห็นไหมครับ
ข้อเท้านะข้อเท้านะ
แล้วก็มือซ้ายกลับมาแตะข้อเท้าครับ
ครับผม ครับข้อเท้าครับนี่
สังเกตนะครับครูเชษฐ์มีความสมดุลที่ดีมากเลยนะครับ
อ่า ครับผมไม่สั่นนะครับคุณนะครับครับผมครับ
ไม่สั่นครับ ไม่สั่นสักนิดเดียวเลยนะครับครูเชษฐ์ทำต่อไปนี่คือท่าที่
ครับนิดเดียวเองครับ
beginner มากๆเลยนะครับ
ครับผมครับ
ต่อไปเรามาดูท่าที่2สำหรับผู้ที่มีความแข็งแรงเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นที่มีความแข็งแรงขึ้นมาเป็นท่าที่
ครับ
advance ขึ้นนะครับ
อ้าวโหนี่ท่ายากเลยนะ
ภาษาอังกฤษ advance ครับขอสำเนียงหน่อยครับ
Advance ครับ
advance
ครับ Advance
โอเคนะครับ ครูรู้จะเป็นแบบให้ดูนะครับเริ่มจากยืนตรงเหมือนกันครับคุณนึก
ครับผม
ยืนตรงเท้าชิดครับ
ครับผม
ให้ยกเท้าไปด้านหน้าขาเหยียดตรงครับข้างที่ข้างไหนก็ได้ที่เรา
ข้างไหนก็ได้ครับยกมาหาเราเลย
เริ่มจาก ใช่
ครับผม
เขาจะรู้ได้ไงเรานั่งตรงไหน
เรานั่งอยู่ข้างหน้ากล้องเลยนะฮะครับผม
โอเคครับนะครับแล้วก็ ให้กางแขนออก นะครับแล้วย่อลงมาเอามือจับข้อเท้าข้างที่ยืนอยู่ครับนี่แล้วก็ยืนขึ้นไป
โอ้โหต้องใช้ความอ่อนตัวพอสมควรเลยนะฮะ
ทั้งความแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กแกนกลางสมดุลสังเกตครูรุตไม่สั่นเลยนะครับ
ครับผม ไม่สั่นเลยสักนิดครับ
แต่ถ้าเราพูดนานกว่านี้เขาจะสั่นแล้วนะฮะก้มลงไปครับ
ครับ ถ้าเรานานกว่านี้เขาอาจจะฉุนเฉียวได้นะฮะ
น่าใช่นะครับ
ดูด้านข้างด้วย
ดูด้านข้างนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ10 ครั้งนะครับ10 ครั้ง
เป็นเซตนะเซตละ10 ครั้งครับผม
ใช่ทำสัก 3-4 เซตต่อวันนะครับรับรองเด็กๆมีความสมดุลที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับผมโอ้โห นะครับส่งเสริมบุคลิกภาพการเดินด้วยนะครับ
ใช่ครับผมถ้าการเคลื่อนไหวก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ดูนะครับครูรุต นี่แตะข้อเท้าเป็นไงครับนี
โอ้โหนะฮะ
่ คราวนี้ทางบ้านอาจจะทำพร้อมกันเป็นครอบครัวครับคุณนึกเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะคนหนึงจะเป็น
ได้ครับเด็ก
advance กับอีกคนหนึงจะเป็น beginner นะครับให้เลือกทำนะให้เลือกฝึกนะครับเดี๋ยวจะสองคนนี้จะทำให้ดูพร้อมกันนะครับ
ๆได้ครับ ครับ
เชิญครับ
คนละท่าเลย
ทำต่อเรื่อยๆครับสัก10 ครั้งครับไหวไหม
เด็กๆชอบท่าไหนเด็กๆทำได้เลย
ใช่ครับฝึกแต่ท่านี้ขอแนะนำอย่างหนึ่งครับเด็กๆต้องใช้สมาธิในการทำนะครับครูเริ่มไม่มีสมาธิแล้วครับ
ครับผมครับ ต้องใช้สมาธิ ครับผม
ไม่รู้ไม่มีสมาธิหรือเมื่อย
ไม่ครับ
นะครับเขาถามว่าเอ๊ะทำไมเราพูดทำไมเราไม่ทำให้ดูล่ะ
เราทำมาก่อนแล้ว
เราทำไม่ได้ครับ
เราทำไม่ได้ครับผมเราอบอุ่นร่างกายมาแล้ว
โอเคครับ ใช่เรา
ท่านี้เราต้องอบอุ่นร่างกายมาก่อนนะครับครับผม
ใช่ครับเราต้องไปดูทักษะแรกในการยืดเหยียดนะครับ
ใช่ครับ
ที่เคยผ่านมาตอนป
ที่เคยผ่านมาแล้ว
.4 ป .5 นะครับดูนะครับ
ใช่
คุณนะครับ
ครับผม
กล้องมาแล้วครับ
ครับผมมาครับ
จบวันนี้นะครับวันนี้ที่ครูมาสอนเนี่ยเกี่ยวกับความใช้แรงนะครับรับแรงแล้วก็ความสมดุลนะครับวันนี้
ใช้แรงครับผม ความสมดุล
หวังว่าเด็กๆเนี่ย นำไปฝึกนะครับแล้วก็ เราพยายามหาอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ทำภายในครอบครัว
ครับผม ใช่ครับ
นะครับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับดีกว่าเราไปนั่งเล่นเกมมือถือคุณนึก
ใช่ครับ
นั่งเล่นเกมมือถือเรา ก็โอเคนะแต่ว่าอันนี้เรามาสุขภาพดีกว่านะครับ วันนี้นะครับจบไว้เพียงเท่านี้แล้ว เรามาดูกันคลิปต่อไปว่าครูโอมกับครูนึกเนี่ยจะมาสอนอะไรกันนะครับวันนี้
พนักงานของเราวันนี้เป็นไงครับ
เด็ กๆครับ ไปฝึกท่ามานะครับท่าแล้วไปคิดท่ามาอ
อ่า คิดท่ามา
ย่างละท่าพอนะครับอย่างละท่าพอแล้วเขียนบรรยายมาเลยว่าทำอะไรบ้าง
เออ เขียนบรรยายมาเลย แล้วพบกันเมื่อเด็กๆต้องการเจอคุณครูคุณครูจะไปหาทันที
ใช่ครับแล้วเราพบ ใช่ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม